เย้สวัสดีทุกคนเลย วันนี้อยากฝากของแพงนะ สายมูทั้งหลายนะ หรือว่าเขาเรียกว่า สายชอบดูดวงนะ หรือว่าชอบดูไพ่ยิบตืดใดๆก็ตามนะ ที่ว่าจะต้องอยากรู้นะว่าอนาคต หรือว่าการงานของฉันการเงินด้านความรักทุกด้านของฉันจะเป็นยังไงในช่วงนี้ใดๆก็ตามเนาะคุณครูบอกเลยว่า ก็อยากให้ฟังตัวเองมากกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เวลาคุณฟังแล้วบางทีเนี่ยเขาบอกในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดี หรือคุณไม่ชอบ คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณเนี่ย คุณต้องรู้คำนี้เลยคือ คุณกำหนดเองได้ทั้งหมด แล้วชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าคุณไปดูดวงหรืออะไรก็ตามเขาจะสรุปนะช่วงเวลานั้น แปลว่าอะไรก็คือคุณสร้างสิ่งนั้นเพิ่มในชีวิตนั่นเองก็คือนี่แหละถึงบอกว่าทำไมแม่นนักแม่นหนาเพราะคุณไม่รู้ว่าอำนาจจริงๆนะอยู่ที่ตัวคุณเพราะคุณเชื่อไปแบบนั้นแล้ว คุณก็จะได้เจอแบบนั้นตามที่เขาพูดนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ของดีงามทำไมต้องรอให้คนอื่นกำหนดเข้าใจปะข้อนี้ลึกและแพงมากนะก็อยากให้คุณได้เข้าใจข้อนี้ว่าอย่างไรก็ตามให้รวมอำนาจไว้ที่ตัวเองเนาะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยก็ดีงามหมดนะไม่ว่าใครจะชอบดูหรือว่าเขาเป็นผู้หมอดูหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่คุณครูจะบอกความจริงให้ว่าการด่วนสรุปเนี่ยไม่เคยพาชีวิตคุณไปไหนเลยเพราะชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่จะเจริญก้าวหน้าถ้าคุณคิดแต่เรื่องที่รวมอำนาจไว้ที่ตัวคุณเองโอเคไหม คุณก็สร้างสรรค์ได้แบบ unlimit เลยเนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยหรือว่าใครต้องมารอกำหนดว่าฤกษ์ไหนยามดีใดๆก็ตามจำไว้ว่าทุกช่วงเวลาเนี่ยคือเวลาที่ดีงามที่สุดนะที่ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นนะแล้วก็อย่าไปพึ่งสิ่งอื่นเนาะให้พึ่งที่จิตใจตัวเองให้เข้มแข็งมากพอให้เขาเรียกว่าพาไปในทางเจริญรุ่งเรืองมากพอต้องคิดแต่สิ่งที่คุณอยากได้ที่คุณชอบมากพอเท่านั้นเองโอเคไหมวันนี้ก็นั่นแหละรักทุกคนเลยก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟหรือใดก็ตามเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ได้ทำด้วยความรักเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสิ่งไหนผิดหรือสิ่งไหนถูกเนาะทุกคนที่ได้เขาเรียกได้ทำอาชีพนั้นอาชีพนี้หรือแม้กระทั่งอาชีพหมอดูเขาก็ได้สนุกสนานในแบบของเขานะแต่ที่สำคัญก็คือถ้าคนที่แน่นในแก่นปัญญาหรือแก่นศีลธรรมเนี่ยคุณจะไม่สามารถให้คนอื่นมากำหนดชีวิตของคุณได้เลยเพราะถ้าคุณยอมตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบนี้ทั้งชีวิตก็คือสันดานคุณเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปากคนอื่นทั้งชีวิตโอ้ยลึกมากนะนั่นแหละคุณครูก็ อยากจะบอกของแพงนี้นะว่าให้รู้อำนาจในตัวเองซะแล้วก็ไม่ต้องให้อำนาจกับผู้อื่นหรือใครทั้งสิ้นเลยเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าจากปากคนอื่นเนี่ยเป็นของดีหรือของไม่ดีหรือของที่คุณชอบหรือไม่โอเคไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่คุณไม่ได้ชอบมันซะมากกว่าโอเคไหมลูกเพราะนั้นก็กำหนดเองง่ายกว่าเยอะเลยนะ เอารักทุกคนวันนี้คุณครูอยู่ที่ไหนที่ไหนนะ ชื่อร้านอะไร ไม่รู้แต่ว่าบ้านสวยมากเลยนี่ไงโอ้โหมากินข้าว อะไรเนี่ยโอ้โห เห็นไหมล่ะกลางวันก็สวยมากเลยไปดูไปเที่ยวกันไหมเย้พาไปจุมเที่ยวกันนี่ไง รักทุกคนเลย คือต้องบอกก่อนนะมาในเส้นทางนี้เนี่ยเราไม่ได้มานั่งแอนตี้นะว่าอาชีพไหนดีกว่าอาชีพไหนใดๆก็ตามเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ใครก็หนีศีลธรรมความจริงไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็อยากให้รู้ไว้ว่าทุกคนเนี่ย มีอำนาจในการสร้างชีวิตของตัวเองนะ ก็สร้างที่ชอบสร้างที่เราอยากได้ไม่ดีกว่าหรอคนอื่นจะมารู้ดีกว่าเราได้ยังไง เข้าใจไหมลูก ตัวคุณนั่นแหละรู้ดีที่สุดนะ รักทุกคนเลยโอ้นี่ดูดิโอ้โหอยากไปดู
ได้เลย ปังมาก
ประดัดขิกไหมลูกอยาก ไปดูนะ
เห็ดเห็ด
งงเจ๋งเห็ดน้อยเห็ดน้อยหอยสังนี่
เห็ดเต็มเลย เห็ดเต็มเลย
เห็ดเต็มเลยแล้วนี่ไปดูอยากไปดูบ้านเขาเปล่าเดีย
เออเขา
ไปดูไหมให้เขาพาไปดูดิบอกเขาดิ
เดี๋ยวบอกให้เขาพาเข้าไปดูบ้าน
ไปดูบ้าน ไม้ที่เชียงใหม่อยู่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่เจียงใหม่ คุณครูก็คือไม่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่เลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะก็สวยดีค่ะสนุกมาก เย้ อาหารเชียงใหม่ก็แป๊กดีเด้อ
เดี๋ยวเข้าในนี้เนาะ
ไป มันใกล้มืดแล้วด้วยนะเนี่ย ใกล้เพลาค่ำแล้วนั้น อ้าวรับทุกคนเลยทุกคนว่าจริงไหมไหนพี่มาบอกหน่อยที่คุณครูพูดคุณครู ทุกคนว่ามันจริงไหมคะ โดนใจไหมคะ โดนจิตโดนใจพูดอ่ะ จริงไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยหาความสบายใจหรือหาที่พึ่งจากคนอื่นทั้งนั้นเลยลูกเข้าใจเปล่าเพราะอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ชีวิตคุณนะเปลี่ยนแปลงได้เสมอไงเข้าใจเปล่าการรีบด่วนสรุปอ่ะก็ไม่ใช่หนทางที่ดีงามเลยเพราะว่าเวลาสรุปก็สรุปทั้งชาติให้มันเป็นแบบนั้น โอ้ย พามาเที่ยวเมืองเฉียงเจียงใหม่ โอ้โห อุ้ย บ้านไม้ ไม่ต้องถอดรองเท้าหรอ
บ้านตัวอย่างบ้านตัวอย่างโอ้โหเป็นที่พักที่มีบ้านตัวอย่างให้ด้วย
อ๋ออุ้ย สวยจัง
สองห้องนี้จะคล้ายๆกันค่ะ
ไหนดูห้องน้ำหน่อย
อุ๊ย
เฮ้ย
แบบบ้านแบบเป็นเมืองมาก
น่ารักดีเนาะ เขาเย็บสีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะเพื่อน เหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ จริงไหมเด็กๆชอบไหมชอบไหม ที่คุณครูพูดเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าใครฟังนะข้อนี้แพงมาก
ถ้าเป็นหลังนี้จะเป็นสามห้องนอน
ไหน อ๋อ โอ้
ห้องถอดรองเท้านะคะเชิญ
ขอบคุณค่ะ ห้อง หลองข้าว โอ้สวยจังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปิดไฟให้ดู
เฮ้ยน่ารักอ่ะอ๋อมีสองหลัง
ค่ะ ถ้าเป็นโซนนี้จะได้สามห้องนอน
แต่ถ้าพักจริงจะเป็น แต่ถ้าพักจริงๆก็คือเป็นอ๋อ โห
อ๋อนี่บ้านตัวอย่างให้ดูเหรอ
บ้านตัวอย่างอุ้ย
น่ารักจัง นี่อะไรเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บมัมมัมนุ่มมัมมัมนุ่ม
คุ้มไหม
ครูแม่คะ
เขาก็มีแอร์ให้ด้วย
มีเทวดาเด็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย น่ารักเนาะ
อุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยบ้านดี
อะไร คืออะไรน่ารัก
บ้านดีเฮ้ยมันน่ารักมากเฮ้ยเขาทำดีมาก
ห้องน้ำเหรอคะ ให้น้องอยู่นี่เลยค่ะ ปิดประตูค่ะปิดประตู ดูทีวีเหรอ อ๋อก็คือเป็นสองหลังติดเอ้ยสองห้องติดกันอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะถ้าโซนนี้จะได้สามห้องนอน
แล้วเมื่อกี้คุณครูไปดูนะมีมุมกระต่ายให้ดูด้วยมีกระต่ายน้อยเต็มเลยเด็ก ควินมากเลยนั้น
แล้วนี่คือ
มีแขกอยู่ค่ะ แต่ว่าพักจริงจะเป็นโซนข้างใน
ฝั่งข้างในอ๋อ นี่ไงตรงนี้
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือต่างชาติอะคะที่มาพัก
ช่วงนี้เป็นต่างชาติหมดเลยค่ะ
ประเทศอะไรอะมาเยอะสุด
เพราะว่าเราเปิดจองใน Airbnb ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วก็จะได้แหวกแนวไงความแหวกแนว
ถึงว่า เก่งจังเลยค่ะ ถึงว่า
เด็กๆว่าไหมถูกต้องไหม ถ้าฟังลึกๆข้างในตัวเองเนี่ยจะรู้แท้แน่ชัดเลยเนาะแล้วก็ใครที่เขาเรียกเถียงข้างๆครูๆในเรื่องนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์นะลูกนะ ไร้ประโยชน์ต่อตัวเองนะลูก
ระวังหน่อยนะคะบันไดชัน
ได้เลยค่ะ ดงด้วยกันเลยค่ะ
ได้นะคะ มีพาลง
ใต้ถุนเนย
ใต้ถุนคุณนอนใต้ถุนสิ
มาเดียนอนสิคะลูก เขาก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรใต้ถุน
เลี้ยงกระตุยอะ
เลี้ยงกระตุยใต้ถุนบ้านนะ
นี่ไงที่ลูกจะมาลำตรงเนี้ยคือกระ
เอาเริ่มเลยค่ะเวทีฟลอร์มาแล้วค่ะ ปออมได้อะน้อยอ่องอ้อยกองก้อยแล้วมือก็ติดตัวเอง มือแล้วมือก็ติด งองงอยต้องน้อยต่อยน้อยต่อยหน่อย ใช่เหรอใช่เหรอ เวที เห็นกินข้าวอยู่นานแล้วเห็นแล้วก็เห็นลานตรงนี้นะเห็นลานตรงนี้มันน่าลำ แม่ on the floor มากๆเลย เอาน้องหน่อยต้องกองก้อย มึงได้ตาเดียววะ ขอท่าไอ้นี่สะพานโค้งอ่ะแบบโนราภาคใต้อ่ะค่ะ น้องน้อยก็เต็งเร็วๆฟลอร์มาแล้ว ก็กาวมาแอวมาจีบ มาเซลเป็นสาวแล้ว
ลำยังไงอะมือ
งอยขายเพชรขายพลอย งองงอย พี่ก็กลับบ้าน พี่ก็ แล้วแต่มึงเลย ไม่ต้อง เอาอีกเอาอีก มันเท่ลาน ลานมันได้ลานมันได้
น้องชุดก็ได้สองแล้ว
เวทีต้องมาน้อง เปิดฟลอร์ไม่มีใครอยู่ด้วยอ้าว องค์ไหนว่าง องค์ไหนว่างก็ลง เอาเลยเอาเลย
อันนี้เซิร์ฟ
อยากดีดมานานแล้ว อยากดีดมานานแล้ว
เขาก็ตัดก่อนยอนนะ ไอเราก็ ดีดไม่ไหว
โอ้ย ตลกอ่ะ ขำอ่ะ แหมได้ฟลอร์สมใจปรารถนาเลยนะทำมาเป็นดูทำมาเป็น
สนใจลึก นี่ไงคุณครูแชร์ตัวเองสิคุณครูถือกระต่ายทุกวันเลย
ทำอะไร ทำเดี๋ยวทำมาเป็นดูบ้าน <laughs> ลงตรงกลาง
แต่
ลาน
เราอะอยากจะอยู่ตรงนี้เราเลยขอให้เขามา
เห็นเล็งมานานแล้วกินข้าวจากตรงเนี้ยแบบว่าเอ๊ะลานมันแบบ
ไม่แล้วเพลงอะมันได้อะ
ต้อง
แล้วก็มีโอ่งน้ำอย่างเงี้ยเราก็ลงไปแอบตรงนี้ได้
แบบ อาตาตองยอนน้องน้อย นะน้องน้อยเอาละมานะน้องน้อย เท้าเท้า น้องน้อยนะน้องน้อย พาน้องไปดัดตัวหน่อยสิ <laughs> ทำไมมันดูเหมือนหุ่นยนต์ลำอะคะลูก อัตตะตองยอย งอยงอยไหลกูไปหมดแล้วน้อยน้อยงอยน้อยน้อยน้อย บีมาเช้ามาแอวมาจีบมาแซว พี่สาวครับ เพลงนี้ได้ไหม
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
เพลงเหนือไง เพลงเหนือไงเพลงเหนืออ้าวมีคน request บอกว่าให้เดียลงโอ่งเลยค่ะ
โอ้โหน้ำมัน
ลงโอ่ง
เต็มตุ่มเลยแล้ว
ลงโอ่งมาเลย
เนี่ยใช่ไหมเขาเอาน้ำฝน
อ้าวตาตอนย้อนตา อะไรก็มึง องค์ไหนว่างก็เข้า อย่าให้มีเพลง
อันนี้ต้นไม้นะเป็นต้นไม้นะเป็นต้นไม้นะ
อย่าให้เสียงเพลงมา
ดูดิต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้เป็นขอนไม้ใหญ่เลย เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ในมืดมันมือถือมันมืดไหม
โอ้ยตลกอ่ะ ฮะ
ในมือถือ
มืดอยู่นะนิดนึงอ่ะตาตองย้อนตาตองย้อนฮะ
มันเป็นเวทีแล้วป่ะเราน่ะ นั่นน่ะไปลำมาล่ะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็คุณผู้ชมทางบ้านมานั่งรอดู
อย่าให้เจอลาน ใครเห็นลานนี้เป็นต้องมันต้องลำไหมล่ะ
มันรู้สึกว่าต้องขึ้นน่ะ
มัน มันของมันมาฮะอาตาตองย้อน <laughs> สามทีก่อนค่ะ
ยังไม่มีที่พักดีนะ
ที่
ไม่รู้ตอนไหนนะ
ยังไม่มีที่นอนเลยอ่ะ
นอนนี่เลยบางคน
ว่าจะพาไปดูกระต่ายเนาะแต่ว่าอย่าเลยมันมืดแล้วอ่ะ เนาะนี่ดูสิโอ้ย
ไก่น่ารักมาก
กระต่ายน่ารักมาก
มีเป็ดมีไก่
เขามีทุกอย่าง
ก็มีไก่ตัวใหญ่ๆที่เป็นแบบสีดำๆอ่ะตัวใหญ่ๆไก่อะไรนะไก่แจ้
ไก่ที่ ขามี
เออใช่มันตัวใหญ่ๆมาก
เป็นพันธุ์
อ๋อเหรอมันเท่มากอะค่ะ
ที่นี่เขามีทุกอย่าง
ไหนครูรำมะล่ะ
ไม่เอา อาตาตองงอยตาต่อยย้อย ต่อยงอยต่อยงอยต่อยงอยอ้าวต่อยงอยเต่างอย
เต่างอย
ลานมันได้จริงๆมีคนมาลำบ้างไหมคะตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
เออวันไหน
อ๋อเคยจัดงานอยู่ค่ะ
อ๋อถึงว่าแหวว
ถึงว่าค่ะ รู้สึก
ไว้มันได้
ต้องเข้าไป
ลำโปรยดอก
เอามาแล้วมาต่อ
โรยดอกเหรอคะ มันจะมีที่โรย
น้องก็คือลานมันได้อะเนาะ มันต้องโดนอะ เขาทิ้งไว้เอาไว้ไง
เขาทิ้งเอาไว้
ทิ้งไว้เอาไว้ที่นี่ไง
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ไว้ของการครื้นเครง
ต้องเช็คอินอะ
เอาอีก เด็กๆว่าเนี่ยองค์ไหนว่างล่ะลูก นี่แหละนะ เอาเลยเอาเลย คนมันใสไงแหมจูนปัญญาใสตัวไหนเข้าก็ลงหมด รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรอยู่
เฮ้ยอันนี้เป็นบ้านเหรอ
ฮะ มันตลกจัง
เป็นเหมือน
แม่ดำมาได้ด่ะคุณครูอยากให้คุณครูลำเลยคุณครูถนัดลำนะเนี่ยอย่าฮะนี่เป็นตัวแทนทีมประเทศไทยนี่เรารู้เปล่าเป็นทูตสวรรค์เป็นทูตเยาวชนนะไปที่อะไรนะ โครงการเรือจำได้เปล่าคุณครูดำเป็นนะอย่า
คุณครูไปรำสิ
ให้เปิดอย่า
ไปรำสิ
มาแล้ว อย่า
เดี๋ยวลูกสอบป่ะ
ให้เจอพัดนะ อย่าให้เจอพัดนะคุณครูเนี่ย
เอามือเรานั่นแหละ
เขาเรียกว่าโค้งสะพานโค้งแบบโนราได้เลยนะ
เอาฝาตุ่มไปเป็นก่อน ฝาตุ่มไปเป็นชั่วคราว
ไปกันใหญ่ อาตาตองน้อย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 เต่างอยเต่างอยอ้าวทิ้งอะไรให้เขาหน่อยไหม
รำไง
ไปลำแถวประหลัดขีกเนาะ ไปเลย จะขนาดนี้แล้วอ่ะ
รำอัญเชิญแถวพระราชิก
เอามาเลยค่ะ
นี่ไงเราเพิ่งรู้ไงว่าเขามีความหมายในสมัยก่อนว่าตอนแรกก็นึกว่าเห็ดแล้วคุณว่าเป็นประหลัดขิกแล้วแบบเห็ดขึ้นเต็มเลย
เอา เอาไปเลยค่ะ1 2 3มาเต่างอยตาเต่างอย ต้องงอยต่อยงอยต่อยยอยเอ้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 ย เอ้ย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 เอ
เราต้องมีเพลง ต้องรำไอ้นี่แล้วปะล่ะมวยปะล่ะ
้ ย เออเงย เงย
รำแทงเข่าคุณครูไง
เฮ้ยเดี๋ยว
รำมวยอ่ะ
เฮ้ยอะไร อ้าวอยากเห็นครูลำค่ะเดี๋ยวแทงเข่า
เออครูไปลำ
ใครพิมพ์แทงเข่ารายคนเลยนะคะแทงนับเลยค่ะนับเลยเริ่มนับตั้งแต่ตอนนี้
ใครอยากเห็นครูลำก็คือให้แชร์ไปให้ถึง100 แชร์
โอ้ยไม่ได้ต้อง private coaching เท่านั้น
อือหือ
<laughs> จะหลบวะ
แต่ private coaching ก็เห็นมากกว่านั้นนะ
เฮ้ย มันได้ เปิดเลยค่ะเพราะกลางคืนก็จะลุกขึ้นมาลำ
เป็นครู
จะบ้าเหรอ องค์ไหนว่างก็ลง
เป็นครูสอนลำเลยค่ะ
เฮ้ย คนมีของนะรู้ยังเขามาครอบครูแล้วนะ สายมูต้องมา นี่ดูดิสวยมากเลยเหมือนบานเหมือนดอกกุหลาบเลยเด็กๆดูดิ เฮ้ยไม่ใช่บานเหมือนดอกบัว เฮ้ยมันดอกกุหลาบนี่หว่า สวยมากเลย
ครู
บานเหมือนดอกบัวเลยลูกเอ้ย ไป แล้วทิ้งท้ายหน่อยไหมคะทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมคะ อย่าไปดูเต่างอยเองนะลำเต่างอย ที่บ้านเขาเนี่ย มาลำเต่างอยที่บ้านน้อง อ้าวดักทุกคนเลยก็อวยพรให้ทุกคนนะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆบ้างเนาะกินของใหม่ๆบ้างเนาะเห็นไหม นี่น้องก็พาคุณครูมากินอะไรอาหารเชียงอะไรมอชอเชียง เชียงอะไร
ชัยเมียง
ชายเลียงเชียงใหม่
ชัยเมียง
เชียงใหม่ ชายเหมียงอะ ก็แปลกดีเนาะคุณครูก็ไม่ได้กินอาหารเหนืออะไรเท่าไหร่เลยเนี่ยเห็นไหมล่ะเป็นการเปิดประสบการณ์ก็ได้กินของฟินๆเนาะลิ้มรสแล้วจะได้รู้ไงเห็นไหม นี่เหมือนคนที่ไม่เคยทานน้องหมูมาก่อนเลยเนี่ยน้องโอ้โหเปิดประสบการณ์ใช่ไหม ฟินปะ ได้ทานอะไรแบบที่ไม่ต้องมี limit เลย
ได้กินทุกอย่างแล้ว
สมใจปรารถนาเนาะ
กินทุกอย่างแล้วใช่
ไม่มีอะไรบล็อกไงเพราะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจข้อนี้ไงเนาะ
อร่อยมาก สนุก
เป็นเรื่อง sensitive อะเนาะเป็นความเชื่อใครที่มีความเชื่อหนาเนี่ยโดนบล็อกตัวเองทั้งนั้นเลยอิสระก็ไม่มีนะคะมาแล้ว ต่อยงอยตาต่อยงอยวันนี้น่าจะลำทั้งคืน ก็นอนนี่แล้วกันเดี๋ยวมารับนะคะอ้าวรักทุกคนเอาทิ้งท้ายไหม ทิ้งท้ายหน่อย
ทิ้งท้ายก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเราฟังหรือว่าเราไปหลุดฟังหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับการดูดวงหรืออะไรต่างๆว่าแบบเอ้ยเราเกิดเดือนอะไรวันอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีดีทั้งไม่ดีอะไรต่างๆนานา
เดี๋ยวความเชื่อเก่าๆนะความเชื่อกันก่อน โอ้ย เมื่อวานเนี่ยคุณลุงนะยามเนี่ยเขาขนลุกเลยเจอครูอ่ะใช่ไหมเจอครูกับมอดอยเนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วเขาจะมาดูดวงให้ครูครูบอกไม่ต้องเลยค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะว่าเป็นยังไงเนาะเราก็พูดแต่ความเจริญรุ่งเรืองกันปัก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 เลยคุณดงขนดุกเลย
อืมใช่ ไม่ดู ใช่ คุณลุงก็ แล้วก็บอกรักคุณลุงลุงก็เขินเลย
บอกแล้วคุณดุงเขินไปหมดเลยแหม
เขินเลยโดน
ตอนแรก เขาแบบว่าใช้ชีวิตแบบระวังไงกลัวคนนู้นคนนี้แต่ว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะฝึกอะไรนะเขาไปบวชอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเขาบอกมีเซนส์มีเซนส์ก็มาคุยกับเราใหญ่เลย
อืม เขามีเซนส์แล้วเขาบอกว่าคนใหญ่คนโตมาหาเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็ นั่นแหละเนาะเขาก็ได้คุณครูก็ให้ดอกกุหลาบเขาไปด้วยเขาก็เขินเลยนะแหม
เขินเลยลุงเขินเลย
คุมดุงนะ ลุงทั้งแท่งนะไปคุมดุง
แล้วก็บอกรักบอกรักด้วยลุงว่าโอ้จีบเลยรู้สึกว่าจะโดนจีบปังเลยลุงบอกว่า
บอกรักด้วย <laughs> ไม่ใช่ เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้มากกว่า
ใช่
มันก็คือเป็นความรักที่ปฏิเสธไม่ได้เป็นไว้
ลุงก็รู้สึกหล่อด้วยนะลุงก็รู้สึกหล่อขึ้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบสาวๆว่าติดเขาเพราะเขาแบบว่าอย่างนี้ไงเขาบอกว่ามีแต่คนอุปถัมภ์เขาด้วยเขาเป็นไวฟ์เขาด้วยไง
ไม่ เขามันไม่ใช่ feel แบบชู้สาวแบบนั้นนะมันเป็น feel แบบว่ายังไงอะเหมือนเขาได้เจอพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่
คือ ไม่ ไม่ใช่ feel ชู้สาวอย่างนั้นแบบเขา feel เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นมันมีพลังไงเจอความรักอ่ะเออ
เจอความดักอะ ก็เป็นซอสไง มันไม่มีใครบอกเขาเนาะ
เจอความรักอ่ะ
แล้วที่สำคัญเห็นไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราพูดเรื่องที่อะไรนะ อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเราพูดอะไรไม่ถูกหูเขาก็โมโหเลยนะเห็นไหมล่ะนี่แหละคนไม่ตื่นเห็นไหมล่ะพอคนไม่ตื่นเนี่ยก็เรียกว่า
อ่าที่แบบว่า หาว่าไปลบหลู่อะไรอย่างเงี้ย
แทนที่จะอยู่ในพื้นที่ความรักเนี่ยพอเอาเงื่อนไขของมนุษย์เนี่ยมาบล็อกเนี่ยก็ไม่ได้รักกัน
อืม
เห็นไหมล่ะก็ไม่ได้เป็นตัวเองนี่แหละสมน้ำหน้า
อืมใช่ ใช
เห็นไหมจริงๆแล้วใครโดนตัวเขานั่นแหละ
่ ใช่
ใช่ไหมล่ะใครที่โกรธคนโกรธก็คือคนได้ใช่เห็นไหมล่ะ
ใช่ ตัวเขาใช่เขารู้สึกแบบไม่ดีอ่ะอืม
นั่นแหละนี่แหละเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยแหละคนที่ยึดถือในตำราเก่าๆหรือความเชื่อเก่าๆเนี่ยถ้าพูดขัดหูเขานิดหน่อยเนี่ยเขาโมโหเลยนะพอโมโหก็ไม่ดูตัวเองว่ามันใช่ศีลธรรมหรือความปัญญาที่แท้จริงหรือเปล่าเห็นไหมหรือว่า
อืมใช่
ส่วนใหญ่ก็สอนให้ไปกราบไหว้แทนที่จะสอนให้ตื่นรู้ปัญญาแทนที่คุณจะได้ตื่นรู้ปัญญาให้ตรงประเด็นที่เขาอะจี้ไปที่แก่นว่าให้ศึกษาที่ปัญญาที่แก่นปัญญาศีลธรรมเพียวบริสุทธิ์นะไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่า
ใช่
อะไรนะกราบไหว้กันหรือว่า ยกอำนาจนะหรือใดๆก็ตามใช่แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นความรักไง่
ยกอำนาจไปให้ ใช
มันก็เป็นเช่นนั้นมันไม่เคยตรงประเด็นนะลูกเพราะนั้นไปให้ตรงประเด็น
คือ แบบนั้นก็คือเหมือนแบบว่าแบบมนุษย์ละกันก็อาจจะแบบว่าเหมือนมีสิ่งที่เหนือกว่าเขามีสิ่งที่เก่งกว่าเขามีสิ่งที่ฉลาดกว่าเขามี
ใช่ ห้ามลบหลู่ห้ามลบหลู่ใดๆก็ตาม
ใช่ห้ามลบหลู่มีคนที่แบบเหนือกว่าเขาไปหมดเลยแล้วเขาอาจจะแบบเป็นแค่คนธรรมดาอะไรต่างๆก็พลังก็คือลดทอนเอาพลังไปให้ข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ลึกมากโอ้ยตายพูดหน้าได นั่นแหละเนาะใครรับได้ก็รับเนาะแล้วก็อย่างไรก็ตามเนาะเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าตัวคุณนั่นแหละเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดนะและที่สำคัญก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็อยู่ในตัวทุกคนนะขอให้ทุกคนได้กราบไหว้ตัวเองให้ได้ก่อนถึงจะไปกราบไหว้คนอื่นได้
ใช่ ใช่ แต่ต้องเปิดรับ ต้องเปิดรับจริงๆ
กราบไหว้ตัวเองให้เก่งนะกราบตัวเองให้มากพอนะและรักตัวเองให้มากพอคุณถึงรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงนะ
จริงเรื่องนี้ ใช่
อย่างเพียวบริสุทธิ์ด้วยเห็นไหมล่ะแล้วใครก็ปฏิเสธไม่ได้คุณครูไม่ต้องแทบพูดไม่ต้องพูดอะไรกับเขาเลยว่าเราเนี่ยโอ้โหเก่งกาจขนาดไหนหรือใดๆก็ตามหรือว่าฝึกสมาธิฝึกอะไรใดๆสมาธิจูนซ้อมมาทางไหนก็ตาม
ไม่ต้องพูด อืม ไม่ต้องเล่าว่าเราเป็นใครเออ
ใช่เขาจะสัมผัสได้ด้วยตัวของเขาเองนะสุดท้ายทุกคนเนี่ยต้องยอมใจ
ใช่
การเขาเรียกว่าการเป็นความรักนะยอมใจการตื่นรู้เข้าใจป่ะ
จริงยอมใจซอสก็คือยอมใจตัวเองนั่นแหละเออ
ยอมใจไว้ถูกต้อง
เพราะเราก็คือหนึ่งเดียวกันไง
ก็เขาเจอตัวเองไง เราก็ต้องเจอตัวเองไงเข้าใจเปล่านั่นแหละ
เพราะเราไม่ได้แบบว่ายกตัวเองแล้วให้เขาลงแต่เรายกทั้งหมดก็คือทุกยกเหมือนเห็นเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เห็นความเจริญในซึ่งกันและกันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
ใช่ อืม อ่า เราก็ยกเขาตลอดเห็นไหมล่ะ
ยกหมดเลย
ยกเขาตลอดจนเขาแบบว่าได้รับความรักไปไพศาล
แต่เรารู้ตัวด้วยนะว่าเรายกเขาไม่ใช่ว่าเราลงอ่ะ
ใช
เขาแต่ว่าไม่ใช่ว่าอวยเขาแล้วเราอะลงหรือว่าเขาเก่งแต่เราไม่เก่งแต่เรารู้อยู่ข้างในตัวเองอยู่ภายในแต่ไม่ได้ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง
่ อืม ใช่
มาพูดหรือว่ามาอวยยศตัวเองอะไรต่างๆแต่เราเห็นซอสในตัวเขาว่ายังไงอะไรเงี้ยเราก็ขยี้อะไรเงี้ย
ใช่ ข้อนี้ก็แพงมากมีสอนในคลาสสัมผัสไมดาสด้วยในเรื่องนี้ซึ่งแพงมากใครที่ไม่รู้ศาสตร์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่าเป็นออกแนวยโสโอหังซะมากกว่าเพราะเขาไม่เข้าเพราะเขาไม่
กดทองคำด้วย
get ไงในกฎทองคำทำเงินล้านด้วยเนาะก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนไป
กดทองคำก็คือตรงเลยนะ
ทวนในแต่ละคลาสเอาแล้วกัน
ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณครูสังเกตเห็นว่าเขาจะคนส่วนใหญ่จะไม่แน่นเพราะไม่แน่นในคลาสไอ้สัมผัสไมดาสเนี่ย
พื้นใช่ไหมพื้นฐาน
ก็จะเป็นแนวที่แบบว่า แนวแบบโอ้อวดไงนึกออกไหมนึกออกเป็นแนวนั้น
เงินมาจากทางคนอื่น
นู่นนี่นั่นไปหมดเลยนั่นแหละลึกมากเนาะไปทวนกันเองในสัมผัสไมดาสรู้ทีเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งชาตินะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นของคุณเนี่ยไม่เคยโกหกเลยแล้วไปที่ไหนก็ส่องแต่ความสว่างเนาะไปที่ไหนก็เป็นแต่แสงสว่างก็อยากให้ทุกคนได้ไปเป็นตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าตัวคุณเนี่ยได้รับความรักที่มาจากตัวเองแล้วนะ รักทุกคนเลยเห็นไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้รู้อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยก็เขาก็เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมล่ะเขาก็เปลี่ยนเลยว้ายเปลี่ยนเลยแล้วก็รักเราไม่ไหว
เปลี่ยนเลย ตาแบบว่าใสขึ้นเลยเนาะ
รัก ใสสว่างกระจ่างเลยไม่ดูแต่ดวงเพื่อนไงพอเราดูดวงให้เขาเนี่ยจบเลยเห็นไหมล่ะพอเราพูดแต่ของดีงามเลยโหยกไม่ไหว
ใช่ พูดแต่ดวงเศรษฐี
แล้วคนเห็นไหมเนี่ยเขาเป็นคนดูดวงเก่งด้วยนะแล้วเขาไปดูคนนู้นคนนี้นะพูดทั้งของดีของไม่ดีนะแล้วคุณครูบอกว่าเลิกพูดเลยของไม่ดีเพราะว่าจะเข้าตัวเองด้วยเห็นไหมล่ะเขาก็เลิกพูดเลยเห็นไหมล่ะนี่แหละจะได้ดูดวงกันไปพาเจริญไปทั้งคู่นะเพราะนั่นก็คือเรื่องจริงนะลูกนะ
เลย แล้วมันก็ เข้าตัว แต่คีย์ตรงนี้นะก็อยากจะบอกว่ามันก็ต้องมาเก็บแก่นจริงๆนะเพราะว่าไม่งั้นมันฟังไว้แค่ตรงเนี้ย
ใช่ ก็ไปเรื่อยๆอยู่งั้นอ่ะ
แล้ว โมเมนตัมเดิมหรือสันดานเก่าอ่ะมันทำแบบนี้มาตลอดเงี้ยแล้วเราไม่ได้มารู้แก่นรู้ที่มาที่ไปของชีวิตจริงๆว่าเรากำลังทำให้ตัวเองอยู่ทำนายชีวิตตัวเองอยู่เรากำลังพูดความเป็นไปในชีวิตตัวเองในอนาคตอยู่เรากำลังสร้างชีวิตตัวเองเราไม่รู้ตัวอยู่ไม่รู้ต้นตอเงี้ยก็หลุดไปได้ง่ายอยู่แล้วไม่แปลกหรอกคือไม่ใช่แค่ว่าเจอแค่แบบคุณครูมาพูดมาเคาะกะโหลกแต่แค่แป๊บเดียวแล้วจะแบบว่าเปลี่ยนไปทั้งชีวิตมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม ใช่ อืม ใช่
อันนี้ก็
ต้องไปทวนปัญญาเองเก็บเอง
ใน ใช่ในสมาธิก็บอกเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าฉันสามารถทำสมาธิใน15นาทีแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตไปทั้งหมดเลยอ่ะมันเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซอนก็พูดตรงๆเลยว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ
นี่คือ โอ้ อืม ใช่
ก็คือ confirm ไปเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลยคนที่ไม่เคยแตะปัญญาอย่างเงี้ยไม่ถึงไหนแน่ๆไม่ไปถึงไหนแน่ๆนึกออกไหม
ใช่
แล้วก็นี่แหละของแพงเลยก็อยากให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าเก็บปัญญาให้กับตัวเองเนาะ ใครยังไม่เคยลงสัมพันธ์ไปได้ไปลงย้อนหลังกันเองบทย่อยแค่ 1,499 บาทเองเนาะไปลงกันเองเพราะว่าทุกคนหลายคนเนี่ยลงจนได้เงินเข้าเงินแสนเงินล้านเงินเต็มเลยได้ลงคลาสฟรีเงินมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนาะอยากให้รู้ว่ามันมาจากปัญญาโอเคไหมลูกนะแล้วก็ใครได้รู้ปัญญาข้อนี้เนี่ยโอ้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอวดโม้ใครเลยเนาะมีแต่
ใช่
แสงที่มันปิดไม่มิด
มีแต่ขยี้เพชรให้แบบคนที่เจอเราอ่ะเออ
เข้าใจปะ แสงที่มันปิดไม่มิด ใครที่เจอเราก็เจริญรุ่งเรืองลูกเข้าใจเบ้าแล้วตัวเรานั่นแหละได้เจริญรุ่งเรืองก่อนเป็นคนแรกเนาะหลังจากนั้นก็คือเผื่อแผ่กับคนอื่นที่ได้มาเจอใครโชคดีมากพอก็ได้เจอกันเป็นเช่นนั้นเนาะปรบมือจริง
จริง จริง จริง
คุณดุงก็คงแบบโอ้โหน้ำตาไหลอะใครจะเคยทั้งชีวิตเราเขาเคยได้รับ
คุณลุงอ่ะ แล้วอยากคุยกับเรามาก
ของขวัญแบบนั้นหรือเปล่า
เออแล้วคุณลุงอยากคุยกับเรามากเลยนะตอนที่เราไปชาร์จรถอะตีหนึ่งตีสองอะโอ้โห
เข้าใจเปล่า
ซ้อนลงรัวๆแล้วก็คือแบบว่า
เขาก็ฝึกเซนส์นะเขาบอกว่าเขาพูดถึงเซนส์ด้วยนะ
เขาเซนตลอด
คนที่ฝึกเซนส์เนี่ยคนที่ฟังตัวเองมากพอเนี่ยก็จะได้เจอกันเนาะเพราะมันไม่มีความบังเอิญเนาะใครที่รู้ข้อนี้ก็เนี่ยก็พุ่งเร็วเลยแต่ขอให้เปิดรับด้วยเนาะถ้าไม่เปิดรับเนี่ยพูดให้ตายยังไงก็ไม่เคยได้ยิน
ใช่
โอเคไหมลูกนะ
อุ้ยแล้วก็แบบแพงอ่ะ
จริง
เหมือนแบบว่าอยากให้ทุกคนมีสติแล้วก็ไปเก็บแก่นที่แน่นนะ stable food ไปกับปัญญาจริงๆนะ เพราะว่าเราก็หลีกหนีการที่จะไป co-create หรือว่าไปเจอ contrast ในการที่แบบมีคนเป็นคนดูดวงหรือคนที่เขาแบบเห็นการล่วงหน้าหรืออะไรบลาบลาในโลกมนุษย์อะแล้วถ้าเราไปหลุดไปกับเขาอะหลุดไปจำคำเขาหรือไปฟังเขาอะ
ใช่ก็ถึงบอกไง
เราก็เออนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราแก่นแน่นอะเราก็รู้ไงว่าอะไรที่รู้สึกไม่ดีมันก็คือไม่ใช่อยู่แล้วข้างในแล้วเราก็จะไม่เก็บ
ใช่ก็จะออกจากปาก จำได้ไหม
มา
ก็ออกจากปากเขาเป็นของใคร
ของเขาอะแต่มันต้องแบบมันต้องแบบมันต้อง
จบเนี่ย เห็นไหมล่ะ
stable ไอ้ stable food สุดๆเออ
ใช่ stay tuned ไง stay tuned
ใช่
นั่นแหละก็คนที่ตื่นรู้ปัญญาเนี่ยไม่สามารถถูกเช็คได้เลยเพราะมีคนจะมาทำนายคุณเต็มไปหมดอ่ะเข้าใจเปล่าที่ไม่รู้ดีหรือไม่ดีแล้วคุณอ่ะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าใครได้มารู้ในสายธรรมในเพจครู
เออไม่กระเทือน
Ploypilin Inspire เนาะใครได้มาเพจนี้เนี่ยก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วกันเห็นไหมล่ะเพราะคุณได้รู้ทีเดียวใช้ได้ทั้งชาติ โอ้
จริง
ปรบมือ
เย่
อาตาตองยอนตาตองยองตังตังตองยองเต่างอยเต่างอย
เต่างอยคือใคร
<laughs> ตลกอ่ะไหนอ่านเจ้าอ้อนหน่อยดิ ขอบคุณ ทุกข้อทุกตำนานที่ครูพลอยได้สร้างขึ้นมา พูดดิพูดดิ
มันโคตรเข้าถึงแก่นแท้ ของการเป็นตัวเองอย่างแท้จริงขอบคุณชีวิตนี้เหลือเกินค่ะ
ของการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ปรบมือใคร้ได้มาก็สมหน้านะลูกอ้าวไปแล้ววันนี้ก็มาด้วยรักเนาะเดี๋ยวก็คือพาไปเที่ยวอีกเย่อัตตาตอ้งงอยตา
เย เย
ลำทำไมก่อน
นี่
ลำทำไมก่อน
มันลำเองอ่ะมันไป
ของมันมา ของมันมา องค์ไหนว่างก็ลง
ตาม
ทำไมตาดกดัง
ตัวมันไปตามข้างใน
ดักแม่ดักน้องนะคะดักทุกคนเลยรักทุกคนเลยนะลูกขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
จ้า
happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามไพศาลและที่สุดเบิกบานตลอดไปนะลูกแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เกาะในปัญญาที่แท้จริงและบริสุทธิ์นะ โอเคไหมถ้าคุณเกาะในปัญญาที่แท้จริงบริสุทธิ์เนี่ยคุณก็จะไม่สามารถถูกกระทบหรือถูกเช็คได้เลยไม่ว่าใครมาพูดอะไรก็ตามคุณก็จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะแล้วออกจากปากใครก็เป็นของคน
คนนู้น
หนา ว แจ้งข่าว โอ้โหเพจคุณ Ploypilin โคตรแก่นแท้จริงๆค่ะมาเก็บเพชรกันนะคะขอไว้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือก็นี่แหละก็เราทำด้วยกันเนาะรักทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย อาตาต่อยงอยต่อยงอยต่อยงอยงอย